สาธุครับท่านบุญธิดา ติโภไคยผู้เดินมรรคในระดับ วิชาอุปหัตติอันตราปรินิพพายี เชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็เคลียร์พื้นที่เจ้าค่ะ ก็นั่งเคลียร์ดับผัสสะต่อเนื่องจนกว่าจะสำรวมอินทรีย์ไว้ได้ เขาก็จะมีสุขเวทนาปรากฏเจ้าค่ะ ก็มีความโล่งโปร่งเบาสบาย ข้าพเจ้าก็เคลียร์ต่อเพื่อดับองค์ที่เป็นองค์นิวรณ์ห้าเจ้าค่ะ องค์วิตกวิจารก็ให้เขาเบาบางลงเจ้าค่ะ เขาก็เกิดสภาวะ กายเบาจิตเบา เป็นสุขเวทนาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็กราบพระองค์แล้วก็ขึ้นธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็กราบพระองค์แล้วก็เริ่มตามขั้นตอนเจ้าค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่การสำรวมอินทรีย์อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูก ดับผัสสะอะไรแสดงขึ้นมาก็ดับดับดับไปให้หมดเลยเจ้าค่ะ ก็นั่งเจริญ ดับผัสสะอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ พอสำรวมอินทรีย์ได้แล้วค่อยเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเจ้าค่ะ เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็จะมีการชาร์จกำลังด้วยเจ้าค่ะ ชาร์จกำลังทุกๆองค์ธรรมเจ้าค่ะ แล้วก็จะมีชาร์จกำลังรอบใหญ่ก่อนที่จะกำหนดชื่อวิชาพระสูตรเจ้าค่ะ ก็จะนั่งชาร์จกำลังสำรวมอินทรีย์จนเขาอยู่ที่ตรงหน้าอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็ค่อย กำหนดชื่อวิชาพระสูตรเจ้าค่ะ ทั้งหมด15วิชาเจ้าค่ะ พอกำหนดชื่อวิชาเสร็จแล้ว ก็จะเป็นการกำหนดจิตเข้าไปตั้งทับในวิชาอานาปานสติสูตร มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออก แล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่แบบนั้นเจ้าค่ะ เขาก็จะมีการแสดง <coughs> อาการเวทนาก็ปรากฏเจ้าค่ะ มีอาการวิตกก็ปรากฏเจ้าค่ะ เขาก็มีทุกอย่าง
แจ้งหมดเลย
เขาก็ปรากฏอยู่ในสมาธิเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็จะสำรวมอินทรีย์กลับเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูก โดยการกำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกเจ้าค่ะ
สาธุครับ
ในรอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ก็มีทั้งองค์ สายฟ้าญาณทัศนะก็ปรากฏเจ้าค่ะ ก็มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออก กำหนดอยู่แบบนี้อย่างต่อเนื่อง ทั้งอาการเวทนาที่ปรากฏ ข้าพเจ้าจะปวดข้อเท้าเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าไม่สามารถนั่งขัดสมาธิได้ เพราะว่าข้อเท้า พลิกเจ้าค่ะ ก็จะนั่งคูขาเข้ามา แต่ว่าไม่ได้ยกเท้าขัดกันเจ้าค่ะ ก็นั่งอดทนต่อสู้กับองค์เวทนาด้วยการสำรวมอินทรีย์อยู่ที่ปลายจมูก ก็มีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกแบบนี้เจ้าค่ะ ทั้งองค์ปิติก็แสดงหลังจากที่มีองค์เวทนาเจ้าค่ะ ก็คือมีอาการที่มาเป็นองค์ตัณหาที่คอยกระซิบปรากฏ ข้าพเจ้าก็กำหนดมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออกจนหมดเวลา ข้าพเจ้าก็ กำหนดต่อเนื่อง จนกว่าองค์เวทนาที่เขาปรากฏจะเบาบางลงเจ้าค่ะ แล้วก็มีความโล่งโปร่งเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
แล้วปัจจุบันเป็นไงบ้าง
ในนอกสมาธิก็มีปรากฏองค์ ฌานญาณทัศนะเจ้าค่ะ ก็คือเขาก็จะมาเจ็บ ที่ มือที่แขน ที่แขนด้านในก็ปรากฏ พอปรากฏเสร็จ
แขนซ้ายแขนขวา
แขนขวาเจ้าค่ะ
อ่ะแล้วไปไหนต่อ
เขาก็ขึ้นไปที่ไหล่เจ้าค่ะ
ไหล่ซ้ายไหล่ขวา
ขึ้น ไหล่ ไหล่ขวาเจ้าค่ะ
ไหล่ขวา
เจ้าค่ะ แล้วเขาก็ไปที่ด้านซ้าย ไปที่ต้นขาด้านซ้ายเจ้าค่ะ
ต้นขาด้านซ้าย
เจ้าค่ะ แล้วเขาก็ไป ตรงหัวไหล่ด้านซ้ายเจ้าค่ะ
ด้านซ้ายขวาไปซ้ายเนาะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ตอนเนี้ย
อย่างละสองแล้ว
เจ้าค่ะ จะมีแค่ขวาไปซ้ายสำหรับรอบนี้เจ้าค่ะ
อ๋อสาธุก็เริ่มลดน้อยลงใช่ไหม
เจ้าค่ะ ข้าพเจ้า อาการที่เขาปรากฏ เขาจะปรากฏแบบเจ็บเลยเจ้าค่ะ แสดงให้เจ็บมาก
ไม่หมายถึงว่าจำนวนครั้งเริ่มน้อยลดน้อยลงใช่ไหม
แล้วก็ ใช่เจ้าค่ะ จำนวนครั้งที่แสดงน้อยลง
จากอดีตถึงเท่าไหร่ถึง7
รอบ
8หรือ10หรือไม่ถึง
รอบเมื่อวาน รอบเมื่อวานเขาจะ
ไม่เอาตั้งแต่ภายนอกนอกสู่นอกในสู่ในจบไปแล้ว
ปรากฏ
ตอนนี้เรากำลังคุยเรื่องนอกสู่นอก
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ รอบของเมื่อวานตอนภายนอกก็มีอาการที่แสดง เขาต่อเนื่องเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ จุดนี้เสร็จไปจุดนั้น จุดนั้นเสร็จไปจุดนี้ ข้าพเจ้าคิดว่าถึง10นะเจ้าค่ะ
ถึง10อยู่ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่เมื่อเช้าไม่ถึง
แต่รอบวันนี้ เจ้าค่ะ ยังไม่ถึงเจ้าค่ะคิดว่า
ก็คือยังไม่หมดวัน
ยังไม่หมดเจ้าค่ะ ก็
สาธุ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็
จะ เกิดทันที
เวลาเกิดในทางด้านในเขาก็จะจากเบาไปหาหนัก แต่ทางด้านนอก เขาก็จะเกิดทรงตัวสักพักหนึ่งแล้วเขาจะเยอะขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วก็ค่อยๆลดลงนะครับ ก็ไม่เป็นไรแต่ก็อย่าไปยึดติดอย่าไปติดตึกกับเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นไปตามวาระเป็นไปตามวิบากกรรมนะครับอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราบอกก็ได้ หรือเป็นก็ได้นะครับ ที่ผ่านมาท่านเป็นยังไงได้สังเกตไหมนอกหรือนอก
จะเริ่มจากตอนแรกที่น้อยก่อน แล้วก็ไปที่จำนวนมากขึ้นและแรงขึ้นเจ้าค่ะ
สาธุ
จะมีที่เจ็บซ้ำๆยาวมากขนาดที่ว่าเจริญเมตตาก็ยังไม่หายเจ้าค่ะ หลายรอบมากเป็น10รอบก็ไม่หายเจ้าค่ะ ที่เมื่อวานที่มือด้านซ้าย
ไม่หายเราก็ต้องเจริญจนกว่าเขาจะหายไปเปลี่ยนไม่ได้ไปหยุดไม่ได้
เจ้าค่ะ
เพราะว่ารุนแรงไงเราอาจจะสมมุตินะไปดึงขามดไว้ชาติไหนไม่รู้ ไปดึงไว้ อาจจะไม่ดึงตัวเดียว อาจจะดึงเป็นร้อยหรือเอาไฟเผา ก็จะร้อน เมื่อเอาน้ำร้อนไปลวกทั้งหลังยกหลังก็จะเยอะอันนี้สมมติให้ฟัง นะครับก็ไม่รู้ก็ต้องเจริญเมตตาจนกว่าเขาจะหายไป ถ้าเขาไม่หายก็ไม่ต้องหงุดหงิด ก็เจริญไปเจริญไปเจริญไปมากไปมากเดี๋ยวเขาก็หายเอง นั่นก็คือการอโหสิซึ่งกันและกัน แต่ถ้าท่านเจริญแล้วเขาไม่หายแล้วท่านไปหยุดเขาก็มาอีกไง ก็ไม่จบ เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ไปหยุด ครูบาอาจารย์ไม่ได้สั่งให้หยุด ใช่ไหมสั่งว่าให้อะไรให้ทำจนกว่าเขาจะหายไป เขายังไม่หายก็แสดงว่าเขายังไม่อิ่มเหมือนคนกินข้าวไม่อิ่มก็จะกินอีก อาบน้ำไม่ถูสบู่ไม่เกลี้ยงก็ต้องอาบอีก ถูกไหม ตัวเปียกก็เช็ดตัวไม่แห้งมันก็หงุดหงิดเนี่ยก็ต้องเช็ดให้มันแห้งอย่างเงี้ยเข้าใจยัง
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ก็ไปทำต่อ เอาละนะมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้นะสำหรับท่านบุญราช สิบหกไข่สาธุ
น้อมน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
น้อมน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ